นี่สวัสดีจ้า กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ อันนี้กระเพาะปลานะจ๊ะ กระเพาะปลาโลละสามพันกระเพาะปลาอย่างนี้เรียกกระเพาะปลาลิ้นมังกรนะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ work นะจ๊ะ อันนี้ใส่เลือดเลือดไก่นะคะ กระเพาะปลาของคุณยายพรนี่ ใช้เป็นไก่ทั้งหมดนะคะเพราะว่า เราจะได้ขายมุสลิมด้วยอ่ะตั้งไฟอ่อนๆไฟเตาถ่าน หอมนะคะน่าทานมาก หม้อหนึ่งก็ลงทุนอันนี้หม้อเบอร์สามสี่ค่ะลงทุนไม่เยอะ สามสี่ร้อยขายได้แปดร้อยก็กำไรครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำเยอะค่ะทำนิดๆ ก็มีหน่อไม้ มีกระเพาะปลาลิ้นมังกร มีเลือด มีเห็ดหูหนูเอ้ยเห็ดดำเห็ดหอมมีเห็ดหอมนะคะไม่เห็ดดำ อันนี้คือต้ม ใส่น้ำซุปโครงไก่ อันนี้ต้องใส่รวมไปเลยนะคะเพราะว่าตักขายเลยค่ะไม่ได้ทำทีละชามนะคะอันนี้คือทำหม้อ หม้อใหญ่เลยแล้วก็ตักใส่ถุงขายนะคะเป็นกับ เป็นอาหารที่แบบว่า ทำแล้วก็ ขายขายเลยอะค่ะขายขายชั่วโมงสองชั่วโมงเลิกเลยอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในร้านอาหารนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเป็น ทีละทีละหม้อทีละถ้วยนะคะคือทำเครื่องปรุงทุกอย่าง อันนี้เราใส่ ใส่โครงไก่ไปต้มให้มันเป็นน้ำซุปนะคะ น่าทานค่ะขายหมดทุกวันนะคะ อยู่หน้าโฮมโปรบางพลีนะคะ เดี๋ยวจะ ลงข้อมูลไว้ให้นะคะว่ามันมีเครื่องปรุงอะไรมั่งเผื่อใครอยากทำขายหรือติดขัดอะไรโทรหายายพรได้นะคะที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าหกห้าสองหนึ่งสามสี่หกนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้ก็ ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้ววันนี้ลงคลิปกระเพาะปลาน้ำแดง สูตรยายพรเองนะคะ อ่าใครสนใจ ทักได้โทรหาได้นะจ๊ะ ค่ะใครผ่านมาหน้าโฮมโปรบางพลีโฮมโปรวิลเลจ แวะทักทายหรืออุดหนุนกันได้นะคะ มีกระเพาะปลา มีขนมฝักบัว นี่นะคะน่าทาน มีกระเทียมเจียว ใส่พริกไทย ค่ะงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายายพรจะต้องตักกระเพาะปลาขายแล้วค่ะ ฟ้าเปิดแล้ว ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ